เห็นชัดแจ๋วเลย
เห็นชัดแจ๋วไหม
แจ๋วเลย
นี่นะครับของลงเรียบร้อยแล้วนะครับล็อตแรกของปีนะครับล็อตนี้ เบาๆไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับตอนนี้เบาๆนะครับประมาณกองแค่นี้รถกระบะคันเดียวนะครับก็จะมีงานหมวกกันน็อกนะครับ20กว่าใบเสื้อกากไปไหนไปแล้ว
อยู่ในกล่องนี้ปะ
ไม่รู้นะ เสื้อกากไปไหนวะนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีงานหมวกกันน็อกเดี๋ยวผมก็ดูก่อนนะว่าเป็นเสื้อกากหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ ใช่ด้วยใช่ด้วยนะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อกาดนะครับนี่
โอ้โห หล่อเลย
นะครับ หนึ่งตัวนะครับให้ดูก่อนนะครับ
โอ้ยนี่เป็นแบบอะไรยีนเหรอ
เฮ้ย ตัวมินเนี่ยน นี่นะครับ สองตัว แล้วก็เฮ้ยตัวนี้ข้าชอบอ่ะลายทหารนี่
โอ้
เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ 2,500หน้าช็อปนะครับ 2,500ตัวนี้สวยสวยจริงนะครับ 2,500หน้าช็อปเดี๋ยวให้ราคาพิเศษไม่ต้องห่วง นี่
โอ้ลายนี้สวย
เฮ้ยตัวนี้สวย เฮ้ยใส่กับน้องวิกกี้พิงกี้เขาสวยนะ
โอ้ยตัวนี้สวยเลย
ไซส์ L ด้วยเสร็จแน่เลยตัวนี้ แต่เสื้อกาดตัวเองมีประมาณ10ตัว ของตัวเองอะ มาใครสนใจนะครับเดี๋ยวปิดด่วนเลยตัวละ 2,000 เฮ้ยขายได้ปะไม่ได้ตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้ 2,000
จริงเหรอ
ไม่ได้ 2,000 ไม่ได้ผมบอกเลย เดี๋ยวให้ดู ปิดคลิปใหม่ก่อนก็ได้